นะครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบนะครับหลวงปู่นะครับพระธุดงค์เมืองเลย
มาจากจังหวัดเลยเพิ่นมาแวะ
นะครับเพิ่นมาจากจังหวัดเลยนะครับหลวงปู่พระธุดงค์นะครับเพิ่นก็สิมาทำพิธี
เออ เสียบเลย ขอไปขอสามตัวไป
ขอโชคขอลาภนะครับมื้อนี้ก็มารอติดตามมารอลุ้นไปนำกัน
เออรอติดตามเลยเอานี่แก้ซอยกันเฮ็ดซอยกัน
ว่าสิเป็นจั่งใด นะครับหลวงปู่เพิ่นสิ
ไป
มีแนวทางจั่งใดนะครับเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อพี่น้อง
นี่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 เออแก้ว
หลวงปู่พระธุดงค์เมืองเลยนะครับว่าง่ายๆว่า
นี่คันมันออกจังซี่นี่คันมันออกจังซี่บ่เอาเอาเข้าไปทางใน
เพิ่นมาจากเมืองเลยนะครับออกพรรษาแล้ว
เอาไปทางในเออเนี่ยออกมาแล้วเอาไว้ทางใน
นะครับก็เลย ธุดงค์มานะครับฝนพระรวย
ไปข้างใน
เออพี่พี่พี่
ก็ได้มีโอกาสมาพบมาพ้อ
ผ่านที่สองพับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นพอดีนะครับก็เลยสิได้
เอาไว้เพียง เออเปิดบบ
ทำพิธีนะครับเอาโชคเอาลาภนำกัน
เปิดออกจังซี่ เนี่ยเอาว่างลงเออ
นะครับก็มารอติดตามนะครับมารอลุ้นไปนำกันว่าสิเป็นจั่งใดนะครับสิได้แนวทางอิหยัง
ม่วนคืออยากสูบเลย แต่มันอยู่ทางในเบิดส่วน
นะครับมื้อนี้นะครับ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นก็กำลังพันผ้า
อายุทางในเบิดส่วนเด้
นะครับ
ครับ
อายุทางในเบิดส่วนเราก็เสียขันไว้จะมันออกง่าย
นะครับเพิ่นกำลัง พันผ้านะครับให้เสี่ยงนะครับเนาะพันผ้า
เสี่ยงทายเป็นการเสี่ยงทาย
เพื่อที่สิได้เสี่ยงทายขอเอาโชคลาภเอาตัวเลข
เอาเขียนตรงนี้ก็ได้เขียนแน่นวิธี
แนวทางนะครับเอาไปฝากเอาไปต้อนให้
มันจังบ่ออกง่าย
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ให้สายบุญนะครับได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับที่เป็นจังไดเฮามารอติดตามไปนำกันนะครับ
หาเก้าบาทมาใส่
นี่นะครับ
คูณเก้าบาท
บรรยากาศนี่นะครับอ่าองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่พระธุดงค์
เออ
หลวงปู่หนองคายว่ายังไงนี่นะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ปู่หนองคายนะครับ
เดี๋ยวเลยบอกให้งามๆ
หลวงปู่หนองคายนะครับ เป็นผู้พาทำพิธี
เออเอาเขาทั้งในดีกว่า
นะครับ โดยที
เออ่
ทางครูบาอาจารย์นะครับมาจากเมืองเลยนะครับเนาะมาเอาโชคเอาลาภนำกันนะครับเพิ่นได้เดินทางมา
ขันออกมันที่ออกแบบนั้นละ อันนี้ออกบ่เป็นทางการมันออกแบบ ไหว้พระไหว้เจ้ายุ่งออกนะ
นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้โชคหลายนะครับงวดนี้เพิ่นก็เลยเดินทางมาถึงหนองคายนะครับ เพื่อที่สิมาทำพิธีเอาโชคเอาลาภนำกัน
มันออกให้มั่วๆจับออกมามั่วๆบ่ได้เด้มันต้องยากนำกันไปก็ที่ละแต่ว่าดีก็คืออยู่คันออกบ่แม่นให้เรียกบ่แม่นอย่ามานั่งอยู่นี่เด้อเปล่าหนีเทียบหยังก็สร้างมันตกไว้คันให้เรียกบ่แม่นคือบ่เอาแม่นบ่
เป็นเทพอย่ามาหลอกมาหลอนอย่ามาหลอก
อ่าเทพขี่ตัวก็บ่บ่อยาก
เป็นเทพอย่ามาหลอกโยมอย่ามาหลอกเขามันแน่นๆ
ไปพอเสื้อออกไปเอาแตะองค์ดีๆ
อืม
เนี่ยเลขซ้ำเนี่ยเขาพันไว้เนี่ยเอาออกให้บ่ถูกนี่มันบ่แม่นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์บ่ได้
เอาที่มันแน่นๆเอาที่มัน
นะ
อยู่นำกันได้
นี่ละหลวงตาสุทัศน์นี่ละ เทพชีวกชีวะฤาษีละไลนรัตนรอดดาบท องค์ใดมีวิเศษองค์ใดมีญาณใน ให้มาเบิ่งเลขเบิ่งเต่าเนี่ยเนี่ยตั้งแต่หนึ่งไปถึงศูนย์เนี่ย
อืมบอก
เลขสิบตัว
บอกมา
<coughs> ออกมาเลย อันแน่จริงบ่หาตาให้หลวงปู่ทองนะโม่ดอกตัวเดียวบ่ทองก็ได้ เออ เดี๋ยวสิแม่พันธุรัตน์นี่ก็ได้เนี่ยเอาให้แม่พันธุรัตน์เอาออกให้แม่ยักษ์นี่ยังแม่นคัก สุบืนบ่เก่งเข้าดอก เบิ่งแล้วมืองะบ่ทันใจ ให้แม่พันธุรัตน์พุ่นไปเบิ่งของพระแก้วมรกตดู ขอเพิ่นดูขอทางกรุงเทพดู ออกมาใส่มันถูกนี่เครื่องคู่เครื่องค่ายเห็นบ่นี่ เห็นบ่ ออกมาอย่าออกแบบให้คนเสียเงินเสียทองสามตัวบนน่ะหรือสิออกสองตัวล่างหรือสิออกจังไดให้ออกมา
ออกมา
ออกให้มันถูกให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
ออกมา
บุญญาบารมีบวชมาได้สิบเอ็ดพรรษาแล้ว อีมานั่งตัวกันอยู่นี่บ่แม่นเด้ เดือดขนาดนั้นนี่บอกให้นะ หนีไกลๆกันองค์ใดบ่มีความมาตรฐานน่ะ สาธุสาธุสาธุ อันตพยันตังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพานัมปะกลังกโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิมินาวุตันโตอิโสตังพุทธเสปีติ เดือดขนาดเลย <laughs> ถือจมเด้ แต่บ่จมบ่ได้
ได้แล้ว
เพิ่นมักที่เว้ายากๆแน่นะ คันเฮาบ่ยากมันได้มาหาเอาตัวอื่นมานั่งมาตัวเฮาบ่ได้ดอก ให้ออกมา ตามตัวบนเด้อ สาธุเอาเบิ่งบัดนี้ ปริตวานเมตังเมตาพระตาบริกิตากิตาบริตังรันตุสเกกาเมสรุเปกิริสิขะระเกสุกลิเขวิมานิ อีเประเสยคาเมตลุวันนะหาเนเกหาวตุเมเกเตภุมายันตุเทวะสลตลาวิสุเมยคากันตปนาคา ติสัตตาสติเกยังบริวาจนังสาธโบเมสุนันตุธัมมสัพพะกโลยปันตาธัมมสัพพะกโลยปันตาธัมมสัพพะกโลยปันตาสาธุ อิมินาวุตันตุอิโตตังบุเสปีติ เดี๋ยวละ กระเด็นหอดสามเที่ยวออกหลายโพด เอาให้คำให้คูณให้ออกมาเด้อบัดเด้อ ออกมาแล้วให้ถึงนะ ออกบ่ถืออย่าออก เปิดเลย
เปิดไปเลยป่ะ
เปิดเบิดแล้ว เลขมันมีอยู่ตอนนึงไปถึงศูนย์ ออกมาใส่เพิ่นได้ทุกครูบาอาจารย์เพิ่นมาแตะไกลแล้วเพิ่นก็อยากได้หวยได้เบิดตัว
ครับ
เอออันนั้นคันออกก็ออกอยู่หั่นล่ะคันบ่ออกก็มาพี่
อืมอันนี้บ่ออกครับ
มันไม่บอก
เออ คันออกมันออกอยู่นอก
เอามา ตรงๆนี้
นั่นล่ะ
แน่จริงนะ
เออคันจะให้ญาติโยมอยากให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ออกตัว
อ้าว อืม แม่น
อย่าให้จมให้ว่า เว้าดีนำบ่มักตัว กำลังเที่ย
อ้าว
ผมบ่ใช่ปัญหาเด้อ <laughs> ไปเรื่อย ไปเรื่อย มาเลยมาเลย ออกมาใส่ให้เพิ่น สามตัวหั่นน่ะที่บ้านซาหาบ้านลือ สิมาเฮ็ดบ่มักบ่มักอยู่ ให้คือให้ว่ามันหนีบ่ติ
หนีไปเลย หนีไปหนีพ้นนี้อย่ามากลับมาอีก
เออ
มาเจอ อ้าว
ได้เด้อผมอ่ะ ที่ว่านั่งให้เลขคนบ่ถูกบ่ได้
เนาะ
อันบ่ซื้อบ่สัตว์แต่อย่ามาอยู่ใกล้แม่นบ่
ก่อนผมอยู่ไอ้จังหวัดน่านอยู่สำนักสงฆ์คนเดียว
เออ
เอ้ย
นั่นละนะกันกันออกออกมาแบบนั้น
อืมมาหนึ่งใบ
เอาว่างไว้ซะก่อนนี่
ครับ
อยู่สำนักสงฆ์นี่ข้อย เจ้าที่แรงนี่ข้อย ไอ้ท้าเลยข้อย
ออกมาแล้วหนึ่งใบนะครับ
เออ ออกมาแล้วหนึ่งตัว
เออตัวที่สองมาแม่
อธิษฐานเราผู้บาให้มันได้สามตัว
โอ้
เออ
บ่สามกับสองเนี่ย
เออมันยังบ่เปลี่ยนมันซื้อ
เออ
ออกมาคือให้ถือซั่นเด้
อ้าว สุดท้าย
อธิษฐานเอาออกใส่ตัวเดียวขนาด
เอามาอยู่นี่อยู่นี่
มีซื้อตัวเดียวได้ยังไงเรียกเลย
สิอยู่นี่ให้เขามาให้ได้ อย่าให้นั่น
ไอ้คัดไอ้ของว่าดิ
ให้การได้ของ
ออกให้เพิ่นนั่นน่ะตัวเดียวหั่นน่ะ
ถึง บอกไอ้บอกมื้อแลงไปขอใหม่เด้
เออ
ขอกุดมันใหม่เด้
ไอ้เพิ่นด่าเด้ ออกมา
บ่ได้เลยอ่ะ
ออกตัวเดียวว่าบาด
ตัว
โอ
นี่
เดียว้
ตัวเดียวตัวใดล่ะครับ
เปิดเบิ่งเลยตัวเดียวเปิดเบิ่งเลย
เอาเปิดเปิดเบิ่งครับ
ย่านศูนย์อยู่น่ะ
บ่กระออกตัวเดียวส่วนมากมักตอง เลข
บ่ศูนย์ก็ เออ
<laughs>
บ่ศูนย์ก็หกหก
โอ้ตีตรา ตีตราเลยออกตัวเดียวโคโลเลยสิเรียกหยัง
สองอ่ะ สอง
โอ้เลขสิออกสองสองล่างตัว้น่ะ
โอ
สองสองสองหกว่า
สอง
มันตัวหน้าตัวหนึงดิ
สองนะครับ
เป็นสองตัวเดียวติ
สองตัวเดียว
สองตัวเดียวเลขตองสองนะ
อืมนะครับ สองตัวเดียว
เออ
เมื่อกี้บอกเขาสี่สองส้องผมอ่ะ
โอ โอ้นะครับสองตัวเดียวเด้อสาธุสาธุ
เออ
ถ้าสามตัวสี่สองสองไป
เอาไปวิ่งเอาไปรูดเอาคันสามตัวกับสี่สองสอง
ตัวเดียวนี่หรือเฮาสิเอาอีกเอาอีกเทียววะเอาเดี๋ยวนี้ดิ
โอ้ มื้อแลงเหรอมื้อแลง มื้อแลงวันที่จุด
เอาอยู่นี่ได้สองเด้อ อยู่บนในผู้บ่ายเรา
สองนะครับสาธุสาธุ
สี่สองสอง
สี่สองสอง
เออเลขอยู่ที่สองสอง
สี่สองสองกับ
สี่สองสองนะ
วิ่งสอง
วิ่งสองวิ่งรูดสองเด้อพี่น้องเด้อว่ายังไงว่าเลขสิบคู่นี่รูดไปเลย
เออ นี่ละมันออกตัวเดียวมันที่สอง
วิ่งไปเลยนะครับวิ่งรูดสองนะครับ
แม่น
วิ่งรูดสองไปเลย
คือเขาเจ้ามาเอาอยู่เนี่ยมันได้ได้สี่
สาธุสาธุสาธ
เออุเลขก็ตอบ